ดีกับทุกคน
ให้เขาเห็นด้วย
เดี๋ยววันนี้เรา
เอามาโชว์ก่อนจะกินอะไรครับ
กินไข่มดแดง
ไข่มดแดงนะครับน้าแพทเอามาให้จากกาฬสินธุ์นะ
เอาไม่เอาแบบนั้น
เอาก็ตักมาสิลูกตักเหมือนแม่อะแล้วก็โชว์กล้องด้วย
แบบไหน อืม ดูสิ
โชว์ให้กล้องด้วย
ทำไม่ได้อ่ะ
ตด เอาไข่ไข่นี่นะนี่ไงไข่ไข่
อื้อหือ
โอ้โหเต็มคาราเบล อืม เอาแค่นั้นแหละนะเป็นไง
เป็นไงลูก
อร่อย
อร่อย
อร่อยเป็นยังไงมันเป็น
มัน
รสชาติยังไง
รสชาติเป็นไงครับ
หวาน
หวานเหรอ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเยี่ยมไหม
ให้กี่ดาว
เปรี้ยว
ให้กี่นิ้ว <laughs> มันจะเป็นยังไงนะปลาแหลมปลาแหลมเหรอ หืม